ประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนที่แซมมี่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆนะคะก็แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนวัวตัวหนึ่งเราให้นมลูกไป บางทีเราก็เศร้าบางทีเราก็ร้องไห้ไปแม่ก็เป็นคนเหมือนกันและแม่ก็อยากที่จะมีความสุขในรูปแบบของตัวเองเช่นเดียวกันค่ะถ้าคุณแม่เนี่ยมีความสุขลูกก็จะมีความสุขด้วย สวัสดีค่ะแซมมี่ ชนิตา ศรีดาเกษ เครธอร์น Mrs. Thailand World 2025 ค่ะ เบื้องต้นเลยนะคะก็คือแซมมี่ทำงาน full time อยู่ที่ Save the Children Thailand ซึ่งเราเข้าไปช่วยเหลือเด็กๆนะคะในหลากหลายมิติมากๆเลยแล้วแซมมี่เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กๆที่เราเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยคือการที่ คุณแม่นะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังสภาพของเด็กๆแต่ละคนแล้วก็เห็นว่าถ้าคุณแม่เนี่ยมีความสุขลูกก็จะมีความสุขด้วยดังนั้น พอเรามาประกวดเป็นเวทีนางงามที่เป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเป็นคุณแม่ๆอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเห็นว่าเป็น นิมิตหมายอันดีแหละเป็นโอกาสอันดีในการพูดถึงและเข้าถึงคุณแม่นะคะก็เลยเป็น Sammy Save the Mothers to Save the Children ค่ะช่วยเหลือคุณแม่เพื่อที่จะไปช่วยเหลือเด็กต่อไปค่ะ ประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนที่แซมมี่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆนะคะก็แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนวัวตัวหนึ่ง ทีนี้บางคนจะงงว่าเอ๊ะวัวตัวหนึ่งคืออะไรก็คือตอนที่เรามีลูกเนี่ยเราก็ต้องให้นมลูกแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่ให้นมลูกเนี่ยมันควรที่จะมีความสุขนะแต่เราให้นมลูกไป บางทีเราก็เศร้าบางทีเราก็ร้องไห้ไป ซึ่งสัญญาณเหล่านี้ค่ะการที่เรารู้สึกความรู้สึกเหล่านี้มันคือสัญญาณของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดแม่ๆหลายคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสหรือว่าที่โชคดีประมาณนี้แซมมี่ก็เลยอยากจะที่จะใช้ตัวเองเป็น spokesperson เป็นกระบอกเสียงค่ะให้กับคุณแม่ตั้งแต่ภาวะหลังคลอดไปจนถึงตอนนี้เนี่ยลูกมีอายุที่มากขึ้นแล้วลูกโตแล้วนะคะ ความคาดหวังในการที่คุณแม่เนี่ยจะต้องออกไปทำงานกลับมาแล้วก็ยังจะต้องมาดูแลที่บ้านอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านนะคะหรือว่าเรื่องอาหารการกินของลูกดูแลทุกอย่างทั้งลูกและสามีเนี่ยก็ยังคงถูกคาดหวังอยู่มากก็เลยสร้าง Sammy Save the Mothers ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกกับแม่ว่าคุณแม่แม่ไม่ต้อง perfect ก็ได้นะเราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราไม่มีแม่ที่ perfect ที่สุดในโลกหรอกแล้วก็อยากให้มาดูสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของตัวเองเลยกลายเป็น Sammy Save the Mothers ค่ะ สิ่งที่อยากที่จะให้สังคมเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็คือนี่เลยค่ะคุณแม่ก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันคนที่มีความอยากที่จะออกไปปาร์ตี้เหมือนคุณพ่อคนที่มีความอยากจะออกไปเดินที่สวนสาธารณะเหมือนคุณปู่คุณย่าที่ไปออกกำลังกายตอนเย็น แม้จะมีหัวโขนหรือว่าบทบาทของการเป็นแม่ยังไงเราก็ต้องการเวลาส่วนตัวเวลาที่เราจะได้นอนแผ่บนที่นอนแล้วก็ดูซีรีส์หรือว่าการถ่าย TikTok ที่เราอยากที่จะมีการเวลาพักผ่อนเป็นส่วนของตัวเองก็เลยอยากที่จะให้สังคมเห็นถึงว่าแม่ก็เป็นคนเหมือนกันและแม่ก็อยากที่จะมีความสุขในรูปแบบของตัวเองเช่นเดียวกันค่ะเบื้องหลังของลูกที่มีความสุขมักจะมีแม่ที่มีความสุขอยู่เสมอเมื่อแม่มีความสุข ความสุขของแม่ก็สะท้อนต่อถึงลูกและสะท้อนต่อถึงคู่ครองหรือคนในครอบครัวเมื่อครอบครัวเข้มแข็งก็จะส่งผลต่อไปถึงเรียกว่าสังคมหรือว่าเศรษฐกิจประเทศชาติที่มีความการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนได้ วันนี้แซมมี่เข้ารับการปรึกษากับนักจิตวิทยาในเรื่องการเลี้ยงลูกแล้วก็การดูแลใจตัวเองเนาะแต่ว่าคนที่ใกล้ตัวที่สุดของเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปบอกคนอื่นหรอคนอื่นเขาจะคิดว่าเราเป็นอะไรเป็นบ้าหรือเปล่าแบบ ไม่เลยนะคะ มันเหมือนกับการพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนที่เขาให้พื้นที่ปลอดภัยกับเราได้และเพื่อนคนที่เรียนมาและรู้ว่าผลทางการวิจัยเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้กินยาอย่างนี้ทำมันจะดียังไง สิ่งเหล่านี้แหละค่ะคือสิ่งที่อยากที่จะบอกกับคนทั้งสังคมว่าการดูแลสุขภาพใจของเราอ่ะมันเป็นเรื่อง แบบเดียวกันเลยกับการดูแลสุขภาพกายเวลาเรา ป่วย สมมุติเราไอ หนักมากหรือเราเป็นไข้เราไปหาคุณหมอ คุณหมอไปบอกคุณหมอว่าอาการเป็นอย่างนี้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 นะคุณหมอก็เลยโอเคอันเอายาตัวนี้ไป เหมือนกันเลยค่ะการดูแลสุขภาพใจของเราก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเช่นเดียวกัน Happy Mom Check One Month Challenge หรือว่า1เดือนตรวจสุขภาพใจแม่ทั่วไทย แม่เนี่ยมีความกดดันมากเลยเนาะแต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราต้องอดทนเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพใจเรายังไงบ้างการกรอกแบบสอบถามการตอบแบบสอบถาม10ข้อนี้นะคะซึ่งเป็นแบบสอบถามที่ถูกดีไซน์มาแล้วจากต่างประเทศเนาะเราเอามาปรับเป็นภาษาไทยแล้วก็สอบถามเนี่ยจะช่วยให้คุณแม่ได้รู้ว่าสุขภาพใจของตัวเองเนี่ยอยู่ในสีไหนสีเขียวสีเหลืองสีส้มหรือสีแดงนะคะแล้วก็ในทุกๆสีเนี่ยจะมีคำแนะนำให้จากโรงพยาบาล Bangkok Mental Health ด้วยสำหรับคุณแม่ที่เข้ารับการตรวจสุขภาพใจก็จะได้รู้แหละว่าประโยชน์ก็คือว่าเอ้ยฉันอยู่ในสภาพไหนฉันดีมากแล้วหรือว่าฉันควรที่จะเข้ารับการปรึกษานะคะ แต่สิ่งที่ดีไปกว่านั้นนอกเหนือจากคุณจะได้ตรวจสุขภาพใจของตัวเองมีผลดีกับตัวเองแล้วคุณสามารถสร้างผลดีกับคุณแม่รอบข้างคุณได้ทั่วประเทศไทยเลยเพราะว่าตัวของแบบสอบถามเราจะรวบรวมคำตอบของคุณไม่ต้องกังวลนะคะว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยจะ ถูกแชร์ไปที่ไหนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามี option ให้เลือกว่าคุณอยากที่จะใส่รายละเอียดของคุณหรือไม่ใส่รายละเอียดของคุณในส่วนของ PDPA เนาะเราเก็บข้อมูลเอาไว้ในฐานข้อมูลของโรงพยาบาลและคนที่เข้าถึงได้ก็จะเป็นนักวิเคราะห์และบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเท่านั้นหลังจากได้ข้อมูลเหล่านี้มาเราจะไปทำการวิเคราะห์และก็นำเอานโยบายเรียกว่าเป็นข้อเสนอทางนโยบายค่ะ ทำเป็นรายงานนะคะเป็นรายงานเชิงลึกสุขภาพจิตของคุณแม่ในปี 2568 และนำไปนำเสนอให้กับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขค่ะ อยากที่จะให้คุณแม่เนี่ยหันมาใส่ใจหัวใจของตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็อยากที่จะ put yourself first ก็คือเอาตัวเราเป็นหลักหลายคนจะบอกว่าฉันทุ่มเททั้งชีวิตยอมเสียสละทุกอย่างให้กับลูกแต่ว่าสุดท้ายคนที่จะอยู่กับตัวคุณไปจนวันสุดท้ายของลมหายใจก็คือตัวคุณดังนั้นคุณควรที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองมากที่สุดนะคะแล้วก็อยากที่จะเชิญชวนคนรอบข้างคุณแม่ทั้งคู่ครองชีวิตรวมไปถึงพ่อปู่แม่ย่าพ่อตาแม่ยายเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็รู้ว่าแม่ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความต้องการอยากจะมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ